ต้มยำน้ำข้นหนึ่งถุง แล้วต้มยำอะไรล่ะ เอาเป็นต้มยำทะเลก็แล้วกัน ก็โทรไปก็ไม่รับซะด้วยอ่ะ รวมทะเลแล้วกันใส่เกลือลงไปหน่อยก่อน แล้วก็ใส่ เครื่องต้มยำลงไป รอให้น้ำเดือดแป๊บนึงก่อนนะ พอน้ำเริ่มเดือดเริ่มหอมแล้ว ใส่กุ้งไปเลย ต้มยำน้ำข้น รอให้น้ำเดือดสักพักก่อน จังหวะนี้คือห้ามไปคนเลยนะแล้วลูกค้าก็ไม่รับสายซะด้วย เติมน้ำปลาไปก่อนเลย สามช้อน ก็น้ำตาลลงไปหน่อย น้ำตาลนิดนึงนะกลมกล่อม ก็ใส่พริกตำลงไปเป็นพริกขี้หนูสวนนะ ใส่ลงไปก่อน ฉันใส่หมูไปให้แกด้วยเลย แกไม่ยอมสั่งเนาะ ว่ามันเป็นต้มยำอะไรฉันก็ใส่หมูไปก่อนกัน พอได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไปเลย ใส่เห็ดลงไป ใส่นี่ลงไปหน่อยนะเธอใส่พริกฝรั่งนิดนึงก่อนเดี๋ยวค่อยโรยตอนสุดท้ายอีก ให้เขาหอมๆหน่อยนะ โอ้ยน่ากินมากเธอ เห็นไหมเนี่ย หรี่ไฟแล้วเติมมะนาวลงไปสี่ช้อน มะนาวคั้นสดนะ สีมันยังไม่ได้ขอเติม พริกแดงตามไปหน่อยแล้วกัน จะได้แบบสีสันเขาจะได้แบบโดดเด่นขึ้นมาหน่อยเนาะ ประมาณนี้ หืมอร่อยมากเธอ ต้มยำน้ำข้นใช่ไหม ใส่แป้งมันลงไปเลย หืม เอาก่อนเดี๋ยวมันข้นไปเดี๋ยวมันข้นไปข้นประมาณนี้ อุ้ยน่ากินมาก เหมือนราดหน้าทะเลอ่ะ เนาะ มันไม่ใช่หรอกเฮ้ยลูกค้าเขาสั่งนี่ร้านฉันร้านแรกเลยแน่เลยฉันไม่เคยไปกินที่ไหนเลยนะแบบเนี้ย ไปตักเสิร์ฟให้ลูกค้าเลย แบบนี้น่าจะข้นพอเหรอเนาะ โอ้ย นี่ถ้ามีเส้นใหญ่นะฉันว่าฉันกินได้ด้วยนะ เพราะมันเหมือนราดหน้ามากเลยเธอต้มยำน้ำข้น ฉันให้กุ้งลูกค้าไปจุกๆเลยนะฉันใส่หมูให้ไปอีก เยอะเลย ประมาณนี้ ปะไปเสิร์ฟกันทุกคน ก็โรยนี้หน่อย อะไรอ่ะใบ ผักชีฝรั่ง ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้นะโหน่ากินมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะ ไปทุกคน ไปขายอาหารที่เรารักกันปะบ๊ายบาย